ONE Law Talk ใน คลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังเรื่องของ SoftwareTax หรือเรียกว่าเป็นภาษีเกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เป็นโปรแกรม คอมพิวเตอร์ ถือว่าเป็นงานวรรณกรรม ตาม กฎหมายลิขสิทธิ์ของไทย แล้วก็ มองในมุมของกฎหมายเนี่ยว่าถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญา พอมองในมุมภาษี ถือว่าทรัพย์สินทางปัญญานั้นเป็นสินทรัพย์ ที่ก่อให้เกิดรายได้ ก็มีประเด็นครับที่วันนี้อยากจะนำบทความที่เขียนไว้ใน เว็บไซต์ของ One Law Office โดย One Law Academy มาวิเคราะห์ให้ฟังที่มาที่ไปทำไมถึงมีประเด็นที่เป็น คดีภาษีและเป็นการตีความในเรื่องของภาษี เป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่า 30-40 ปี เริ่มต้นอธิบายแบบนี้ครับว่า ใน ประมวลรัษฎากรเนี่ย ตัวเงินได้พึงประเมินเนี่ยในปัจจุบัน มีอยู่ 8 ประเภท ในประเภทที่ 3 เงินได้ประเภทค่าสิทธิ์ที่เรียกว่า royalty ครอบคลุมกว้างขวาง รวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์ด้วย รวมไปถึง trademark ด้วย รวมไปถึง license ทั้งหลายด้วย ในอดีตก็มีประเด็น ที่มีการตีความโดยศาลฎีกา ศาลฎีกาตีความออกมาวินิจฉัยออกมาในปี 2519 วันนี้ 2566 เกือบ 50 ปีแล้วนะครับ ตีความถือว่าเป็นการตีความ คดีภาษีซึ่งเป็น tax case ในช่วงแรกๆ ประเด็นก็คือศาลฎีกาตีความว่า โอนสิทธิการเช่าเนี่ย โอนสิทธิการเช่า สิทธิการเช่าถือว่าเป็นค่าสิทธิ์หรือไม่ ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะในอดีตก่อนหน้า 2519 นี่ไม่มีการตีความเรื่องนี้ ในยุคนั้นกรมสรรพากรก็ตีความว่าค่าสิทธิ์ รวมถึงสิทธิทางทรัพย์สินทางปัญญา กู๊ดวิลรวมถึงสิทธิ์อื่นๆก็ในกฎหมายในมาตรา 40 วงเล็บ 3 ประมวลรัษฎากรเนี่ยเขียนไว้ว่า ให้รวมถึงสิทธิ์อื่นๆด้วย อันนี้น่าสนใจ ปรากฏว่ามีคดีที่มีการโอนสิทธิการเช่า ที่ เราเข้าใจในทั่วๆไปว่าเป็นเรื่องการเซ้งเนี่ยนะโอนสิทธิการเช่าแล้วก็ได้ค่าตอบแทนเนี่ยกรมสรรพากรตีความในยุคนั้นว่า เป็นเรื่องของค่าสิทธิ์ เป็นเงินได้ประเภท 40 วงเล็บ 3 คือเป็น royalty แต่ผู้เสียภาษีในยุคนั้นไม่เห็นด้วยก็เลยมีคดีฟ้องสู่ศาลฎีกา ศาลฎีกาตีความน่าสนใจให้เหตุผลที่เป็นบรรทัดฐาน ที่เราใช้กันมาหลายสิบปีก็คือว่า คำว่าสิทธิ์อื่นๆในกลุ่มเงินได้ประเภทที่ 3 ในประมวลรัษฎากร ไม่ได้หมายความถึงสิทธิ์อื่นๆที่มันกว้าง แต่ให้หมายถึงสิทธิ์อื่นๆที่มันอยู่ในบริบท ที่ แวดล้อมกับเนื้อหาใน กฎหมายนั้นๆในเมื่อมาตรา 40 วงเล็บ 3 พูดถึง เงินได้พึงประเมินที่เป็นค่าสิทธิ์อันเนื่องมาจาก สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาสิทธิลิขสิทธิ์สิทธิกู๊ดวิลชื่อทางการค้า ดังนั้นสิทธินั้นควรจะต้องเป็นสิทธิ์อื่นๆในความหมายอย่างแคบ ไม่ใช่สิทธิ์อื่นๆในความหมายอย่างกว้าง คือไม่ใช่สิทธิ์อะไรก็ได้ ศาลฎีกาให้เหตุผลต่อครับว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่สิทธิการเช่า เพราะว่าไม่ได้โอนสิทธิการเช่าเพียงแต่ว่า โอน สัญญาซึ่ง ยังมีอยู่เหลืออยู่อีกไม่กี่สิบปีให้กับคนอื่น นะไม่ใช่เช่าช่วง ไม่ใช่โอนสิทธิ์ การเช่าแต่ทำเรื่องการเซ้งออกไปศาลเลยมองว่าไม่ใช่ เงินได้ประเภทค่าเช่าด้วยไม่ใช่เงินได้ที่เป็น40วงเล็บ5แต่เป็นเงินได้ประเภทอื่นๆคือเงินได้ประเภท ที่8ในประมวลรัษฎากรนะครับวันนี้เราพูดถึงเงินได้8ประเภทในประมวลรัษฎากรซึ่งอนาคตจะกำหนดให้ เหลือไม่กี่ประเภทและอาจจะ 2-3 ประเภทนะครับก็มีการดำริที่จะปฏิรูป ภาษีในประมวลรัษฎากรให้มันทันสมัยใช้มาหลายสิบปีนะครับ ดังนั้นณวันนี้ พอเราพูดถึงค่าสิทธิ์ คำว่าสิทธิ์อื่นๆในมุมของ ประมวลรัษฎากรในเงินได้ประเภทที่3จึงต้องเป็นสิทธิ์อื่นๆที่อยู่ในกลุ่ม ที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญา ที่เป็น goodwill จะไปเป็น any right หรือสิทธิ์อื่นๆอย่างสิทธิ์ที่เป็นสิทธิ์ ผ่านทางสิทธิ์ ทางพระราชจำยอมอันนี้ไม่ใช่ละนะครับต้องตีความอย่างแคบนะครับแล้วศาลฎีกาในคดีนั้นๆรวมถึงคดีอื่นๆที่มีการตีความประมวลรัษฎากร ให้เหตุผลว่าประมวลรัษฎากรเป็นกฎหมายมหาชนทางเศรษฐกิจ เวลาตีความต้องตีความโดยเคร่งครัด ยึดถือเจตนารมณ์ของกฎหมายไม่ใช่ยึดถือในตัว ถ้อยคำหรือตัวอักษร แล้วให้ดูบริบทที่แวดล้อมคือดู context ที่แวดล้อมในมาตราในเรื่องนั้นๆว่า ประมวลรัษฎากรเขามุ่งหวังเรื่องอะไร เขามุ่งหวังเรื่องอะไรไม่ใช่ตีความเพื่อเก็บภาษีอย่างเดียวอันนี้เป็นมาตรฐานแล้วก็เชื่อว่า กรมสรรพากรเองก็รับรู้เรื่องนี้มานานแล้วนะครับเพียงแต่เชื่อไหมครับว่าคำพิพากษาฎีกาเมื่อปี 2519 เนี่ย ไม่ได้ปรากฏอยู่ใน Google ไม่ได้ปรากฏอยู่ใน Google พบอยู่ในประมวลรัษฎากร ฉบับของอาจารย์อาภรณ์นาถดิลก แล้วก็มีการแก้ไขอัปเดตโดยท่านอาจารย์โกเมนสืบวิเศษนะจะมีตัวคำพิพากษาฎีกานี้อ้างอิงอยู่นะครับ พยายามค้นหาในเว็บไซต์ กรมสรรพากรเรื่องคำพิพากษาฎีกาปี 2519 ก็ไม่เห็นรายละเอียดนี้นะครับ ถัดมานี่คือที่มา อันนี้มาดูต่อ แล้วหลังจากนั้นกรมสรรพากร ท่านก็ได้ให้แนวทาง ตามการตีความในข้อหารือ ข้อหารือเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์กรมสรรพากรท่านสามารถเข้าไปศึกษาย้อนหลังได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมด ที่ขึ้นเว็บไซต์เนี่ยผมก็จะว่าอยู่สักประมาณ 20-30% เท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด 100% นะครับ ก็คือมีคนอื่น ถามข้อหารือไปกรมสรรพากรก็ตอบ ท่านก็จะไม่ทราบว่าใครถาม แล้วก็เวลาตอบก็ตอบแบบย่อนะครับ ผมเองก็เคยมีประสบการณ์ที่ ช่วยลูกค้า ถามข้อหารือไป ถามข้อหารือเนี่ย เวลาถามไปเนี่ยไม่ใช่ถามอยู่หน้าสองหน้านะครับ ถามไป 20-30 หน้า อธิบายข้อเท็จจริง วิเคราะห์ข้อกฎหมาย เปรียบเทียบตัวอย่างบรรทัดฐานของคดีก่อนหน้านี้ เปรียบเทียบบรรทัดฐานที่กรมสรรพากรท่านเองเคยตีความถามว่าเราเข้าใจถูกหรือผิดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ พูดถึงข้อหารือ เรามาดูครับ พอคลิปนี้ One Law Talk พูดถึง SoftwareTax หรือภาษีที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ ก็ไปดูเลยครับว่ากรมสรรพากรท่านตีความยังไง ท่านตีความว่า ในสัญญาที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์เนี่ย หรือสัญญาที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น royalty tax สัญญาที่มีผลในทางภาษีเป็นภาษีค่าสิทธิ์เนี่ย ถ้ามีเรื่อง NDA non-disclosure มีเรื่องของการรักษาความลับ confidentiality ห้ามเปิดเผยต้องรักษาความลับต้องคืนข้อมูลอะไรเนี่ยกรมสรรพากรมักจะตีความว่าสัญญานี้มีลักษณะเป็นสัญญาค่าสิทธิ์ พึงระวัง เพราะอะไร ถ้าลองนึกถึงภาพความเป็นจริงทุกวันนี้ทำสัญญาจ้างงาน employment contract ก็ยังต้องมีเรื่อง confidential ทำสัญญาซื้อขายสัญญาติดตั้งก็ยังใส่เงื่อนไขเรื่อง non disclose ซึ่งมันเป็นเรื่องสัญญาทั่วๆไปไม่ใช่สัญญาที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าสิทธิ์ อันนี้เพิ่งระวังยังไม่เห็นตัวอย่างที่ไปดีเบต แล้วไปสู้กันในศาลแล้วยังไม่เห็นตัวอย่างของศาลว่าศาลท่านตีความยังไง แต่ว่าต้องเข้าใจก่อน เรื่องของการห้ามเปิดเผยไม่ใช่มันเป็นเรื่องสัญญาค่าสิทธิ์เท่านั้นมันเป็นเรื่องทั่วไปก็ได้ ทุกเรื่องก็ได้นะครับ ถัดมาพระเอกของบทความวันนี้ เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจคือกรมสรรพากรเคยมีข้อหารือเมื่อปี 2547 ประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้คือปี 2566 นะ กรมสรรพากรตีความ ในข้อหารือ เรื่อง shrink wrap software ซอฟต์แวร์กล่องเนี่ยแหละครับ ซอฟต์แวร์กล่องนะครับ กรมสรรพากรตีความว่าเป็นค่าสิทธิ์นะ ไม่ใช่ซื้อสินค้านะ น่าสนใจมาก เพราะอะไร ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า shrink wrap software ก็คือซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์มาตรฐาน สำหรับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ใครๆก็ใช้ได้ไม่ต้องไปทำ customize ไม่ต้องไปทำ localization นะครับ ไม่ใช่ tailor made ไปซื้อจากร้านค้าเลยนะซื้อจากร้านที่ขายตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ แล้วก็ขายในรูปของกล่องเป็นแพ็กเกจ มีคู่มือ มี manual มี CD แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ไม่มีการโอน ความเป็นเจ้าของในตัวซอฟต์แวร์หรือ license นั้นให้ มีแต่เพียงสิทธิ์ในการใช้คือ right to use คือ license นะครับ นะ ตั้งคำถามเลยกรมสรรพากรท่านตีความในปี 2547 นะว่าไม่ใช่การขายสินค้า แต่ว่าเป็นการ ซื้อลิขสิทธิ์ ซื้อสิทธิ์หรือซื้อ license to use มีประเด็นเรื่องหักภาษีที่จ่าย 3% เพราะซื้อในประเทศนะครับ ถ้าเป็นเรื่องต่างประเทศก็ต้องไปดูเรื่องของ Double Tax Agreement DTA นะฮะ ลองไปเทียบครับ ประเด็นนี้ผมจำได้ว่าสมัยที่ทำงาน Big Four นะครับ ต่างประเทศก็ถามว่าทำไมประเทศไทยตีความแบบนี้ นี่พูดถึง 2547 ข้อหารือนะร่วม 20 ปีแล้วถึงปัจจุบันเนี่ยนะ ต่างประเทศก็ถามว่า ทำไมในไทยตีความอย่างนี้ตอบไม่ได้ อันนี้เป็นการวินิจฉัยของกรมสรรพากรท่านในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นคดีที่ขึ้นศาลเท่าไหร่เลยนะยังไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับทาง US ศาลใน US เนี่ย เคยมีการตีความ วินิจฉัยว่า Shrink-wrapped Software เป็นการซื้อขายสินค้า เป็น Sale of Goods ไม่ใช่ค่าสิทธิ์ อันนี้ในอเมริกา ขณะที่สิงคโปร์ตีความว่าเป็นค่าสิทธิ์เหมือนไทย แต่สิงคโปร์ตีความเป็นค่าสิทธิ์แต่ยกเว้นให้ น่าจะเพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องซอฟต์แวร์เรื่อง IT เพื่อให้เขาเป็น IT based country นะครับ EU ก็ตีความว่าเป็นค่าสิทธิ์ แต่ละประเทศไม่เหมือนกันดังนั้น เวลาใช้กฎหมายเรื่องนี้ภาษีเป็นเรื่องกฎหมายที่ใช้กับท้องถิ่น ถ้าไปเทียบท้องถิ่นคือในไทย ถ้าไปเทียบกับแต่ละประเทศก็เป็นท้องถิ่นของแต่ละที่ ก็ดูนะครับบางทีไปเถียงกันในเรื่องเดียวกัน อย่าเถียงดีกว่านะครับ ถัดมาลองมาดูครับกรมสรรพากรท่านตีความอีกตีความว่า การปลดหนี้ ค่าสิทธิ์เครื่องหมายการค้าอันนี้เป็นกรณีที่เป็นข้อหารือในปี 2549 นะครับ ก็ค่อยๆใหม่ขึ้นมานะใหม่ขึ้นมาแต่ก็ยังอยู่ที่เกือบ 20 ปีนะครับ ข้อหารือในปี 2549 เนี่ยกรมสรรพากรตีความอย่างนี้ครับว่า บริษัทไทย เป็นลูกหนี้ ค่าสิทธิ์ในการใช้เครื่องหมายการค้า ต้องจ่ายค่า trademark license ให้กับบริษัทต่างประเทศ บริษัทต่างประเทศปลดหนี้ให้ปลดหนี้ให้ หนี้นั้นเป็นหนี้ค่าสิทธิ์นะแต่ปลดหนี้ให้กรมสรรพากรตอบข้อหารือในปี 2549 ว่า การปลดหนี้ให้แบบนี้ ถือว่าบริษัทไทยได้รับประโยชน์ บริษัทไทยได้รับประโยชน์ก็ไม่ต้องส่งเงินค่าสิทธิ์ออกไป เมื่อไม่ส่งเงินค่าสิทธิ์ออกไปก็ไม่มีภาษีหักหน้าที่จ่าย อันนี้เห็นด้วยเลยนี่เห็นด้วยนะครับ เพราะภาษีหักหน้าที่จ่ายคือ ต้องมีการจ่ายเงิน คราวนี้มีการจ่ายเงินดูดีๆนะดูดีๆ การจ่ายเงินตามกฎหมายกับการจ่ายเงินทางภาษีบางทีมองไม่เหมือนกัน หนี้ที่จะถือว่าระงับหรือการจ่ายหนี้ระงับ debt settlement กฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่า ชำระหนี้ แปลงหนี้ใหม่หักกลบลบหนี้หนี้เกลื่อนกลืนกันอันสุดท้ายคือ ปลดหนี้ ปลดหนี้ทั้งหมดก็คือหมด ปลดหนี้บางส่วนเรียกว่า haircut นักการเงินธนาคารเนี่ยใช้กันเยอะ haircut เนี่ยนะครับ พอเราพูดถึงปลดหนี้ กรมสรรพากรตีความว่ามันทำให้หนี้ระงับเมื่อหนี้ระงับ ไม่มีการหักภาษีที่จ่ายอันนี้ตีความเป็นประโยชน์กับผู้เสียภาษีนะครับ แต่ผู้เสียภาษีไทยเนี่ยที่ต้องจ่าย trademark License ไปต่างประเทศ ปรากฏว่าไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายแล้วเพราะเขาปลดหนี้ให้ไม่มีภาษีหักหน้าที่จ่ายนะแต่ต้องนำผลประโยชน์ที่ได้จากการปลดหนี้นั้นมารับรู้เป็น taxable income ของตัวเองอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจต่อในข้อหารือปี 2549 นี้ กรมสรรพากรท่านก็ ให้คำตอบอีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบริษัทไทยต้องยื่นแบบภพ36ที่เรียกว่า ภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นการประเมินตนเองอันนี้อยู่ในมาตรา 83/6 นะฮะวงเล็บ2นะครับในประมวลรัษฎากร ต้อง ประเมิน ตนเอง นะอันนี้ก็ดูแล้วขัดขัดแย้งๆนะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายยื่นภกด54ไม่มีละนะครับไปต่างประเทศนี่ใช้ภกด54นะแต่พอแวตเอ๊ะต้องมีแวตนำส่ง กรมสรรพากร 7% บนตัวหนี้ที่ถูกปลดให้ อันนี้น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมตีความในเรื่องภาษีหักหน้าที่จ่าย กับภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต่างกันนะครับประเด็นนี้คือเป็นข้อหารือในปี 2549 นะครับโปรดติดตามเลยว่าต่อไปจะมีคดีหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าประเด็นเล็กน้อยแบบนี้ไม่น่าจะมีคดี ถ้ามีคดีเราก็ได้ศึกษาว่าคดีภาษีเหล่านี้กรมสรรพากรเสนอยังไง ผู้เสียภาษีมองยังไงไปถึงศาลอัยการคดีภาษีที่ทำหน้าที่แทนกรมสรรพากรในศาลเนี่ยเป็นทนายของรัฐเนี่ย ท่านเสนอยังไงศาลท่านวินิจฉัยยังไงอันนี้น่าสนใจในเชิงวิชาการ และเชิงปฏิบัตินะครับ ถัดมามาดูครับ นอกจากตัว SoftwareTax แล้วมันมีสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Ancillary Service ก็คืองานที่เป็นบริการที่พ่วงกับซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็น Commissioning Installation Test Run Training การใช้ซอฟต์แวร์นั้น การทำ Localization การทำ Customization Telemate ทั้งหลาย Technical Assistance การทำโปรแกรมอัปเดตนะหรืออัปเกรด การให้บริการ Hotline หรือ Help Desk เกี่ยวข้องกับการใช้ซอฟต์แวร์ การทำซอฟต์แวร์ Rectification Rectify คือแก้ไขนะครับ แก้บั๊กต่างๆ Software Maintenance เหล่านี้เนี่ยกรมสรรพากรตีความว่า เป็นสัญญาที่มีผลเกี่ยวเนื่องกับซอฟต์แวร์ คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นงานในลิขสิทธิ์ กลายเป็นค่าสิทธิ์ทั้งหมดเลย ผมจำได้ว่าในช่วงสนามบินสุวรรณภูมิเฟสหนึ่งที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ช่วงใหม่ๆเนี่ย มีบริษัท ที่อังกฤษถามมาที่กรมสรรพากรเป็นข้อหารือนะครับ ถามมาว่าบริษัทอังกฤษเนี่ยเขามา ทำหน้าที่ในการติดตั้ง ตัว ATM ATM ไม่ใช่ตู้กดเงิน แต่ว่าย่อมาจาก Air Ticket Machine เครื่องปริ้นตั๋วอัตโนมัติพวก boarding pass ทั้งหลายเนี่ยนะตัวเนี้ย จะต้องมีการเข้ามาติดตั้ง เข้ามา test เข้ามาอบรม เข้ามาให้ความรู้อะไรต่างๆทั้งหลาย กรมสรรพากรตีความในข้อหารือนี้ว่าทั้งหมดที่เป็น ancillary service กับซอฟต์แวร์ถือว่าเป็นค่าสิทธิ์ทั้งหมดเลย ถือเป็นค่าสิทธิ์ทั้งหมด เพราะงั้นมีประเด็นภาษีส่งเงินจากไทยไปอังกฤษนะครับไปอังกฤษต้องหักภาษีในที่จ่าย ถึงแม้ว่าจะมี double tax agreement ระหว่างไทย UK เองก็ตามนะครับ คราวนี้คำถามคือ เอ๊ะทำไมกรมสรรพากรตีความแบบนี้ก็ย้อนกลับไปครับ ถ้าเราไปดูใน OECD Commentary เป็นเหมือนการให้เหตุผลให้ความเห็นของ OECD นะ OECD ก็เป็นองค์กรเพื่อความร่วมมือและพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ ก็จะมีสมาชิกส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปก็ประมาณสัก 30 ประเทศ ไทยไม่ได้อยู่ในนั้นนะแต่กรมสรรพากรไทยก็ไปรับเอามาด้วยนะครับ ก็ตีความในลักษณะเดียวกันว่าถ้าเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น ancillary service หรือสัญญาที่พ่วงกับซอฟต์แวร์ เหล่านี้นับเป็นกลุ่มเดียวกัน คืออยู่ภายใต้ ในบริบทที่แวดล้อมกับซอฟต์แวร์ถือว่าเป็นค่าสิทธิ์หมดนะครับ อันนี้ วันนี้เราพูดเรื่อง SoftwareTax พูดเรื่องภาษีที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์นะครับ ดังนั้นพอมันไปโยง เรื่องภาษีที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์มันก็จะมีประเด็นครับที่ ถูกห้ามโดยเรื่องของ confidentiality การห้ามเปิดเผยความลับ เช่นเรื่อง secret formula know how marketing channel distribution channel customer database ฐานข้อมูลลูกค้า ทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆ บางทีของไทยเนี่ย เราก็ไม่ได้มีกฎหมายเหมือนต่างประเทศครบทุกเรื่องนะ เรามีลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า มี trade secret นะครับ เรามี GI นะฮะ สิทธิบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ geographical indicator นะครับ เรามีกฎหมายอะไรที่อย่างแฟรนไชส์เราไม่มีกฎหมายโดยเฉพาะ เราไปใช้กฎหมายสัญญาทั่วไปนะครับ พอพูดถึงสัญญาพวกนี้เวลาทำสัญญาก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะภาษี ภาษีที่เกี่ยวข้องกับ royalty ไม่ใช่แค่ภาษีหักหน้าที่จ่าย มีเรื่อง VAT ด้วย แล้วก็มีเรื่อง stamp duty ด้วย กรมสรรพากรเคยตีความอยู่ 2 ข้อหารือเป็น tax ruling นะครับว่า ถ้าสัญญา trademark license ให้ใช้สิทธิ์ในเครื่องหมายการค้า ตัวสัญญา license แบบนี้เป็นสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ไม่ใช่สัญญาจ้างทำของจึงไม่มีอากรสแตมป์ แต่ข้อหารือถัดมาข้อหารือที่2นะครับอยู่ในเว็บไซต์สรรพากรเนี่ยนะฮะ ข้อหารือที่2เนี่ย ถ้าในสัญญา Trademark License นั้นมี ส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับสัญญาจ้างทำของเช่นติดตั้ง Training Consult ให้คำปรึกษานี่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่กลายเป็นสัญญาจ้างทำของจะต้องติดอากรสแตมป์ในส่วนนั้น เมื่อเราพูดถึง Software Tax หรือภาษี ที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ให้พึงระวังว่าไม่ได้มีภาษีเดียว แล้วก็จะไปโยงกับเรื่องสัญญาไปโยงกับเรื่องสินค้า บทความเรื่องของ Software Tax หรือภาษีซอฟต์แวร์นี้ยังไม่จบ ในบทความนี้ในเว็บไซต์ของ One Law Office ที่ส่งลิงก์ไปเนี่ย ถือว่าเป็นบทความยาวเพราะเดี๋ยวผมจะมีบทความตามมาอีกบทความหนึ่งที่จะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าพัฒนาการของการตีความของศาล และของกรมสรรพากรเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยตีความยังไงบ้างนะครับก็มีตารางให้เห็นนะครับก็ สำหรับตัวคลิป SoftwareTax ภาษีเกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ก็จบตรงนี้แต่ภาษีค่าสิทธิ์ยังไม่หมดโปรดติดตามนะครับ One Law Talk ขอบคุณครับ